สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็จะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ หรือว่าแนะนำดี เรียกว่าแนะนำแล้วกัน กับกิจกรรม สุ่ม Artifact ที่ต้องการฉลองครบ 6 ปีนะครับ ซึ่งที่ผมรีบทำคลิปนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ย <laughs> ที่ไม่รู้แล้วอาจจะใช้ผลึกแห่งกาลเวลา สุ่มเล่นไปจนหมดซะก่อน แล้วประเด็นคือการ์ด Artifact เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในปัจจุบัน โดยเฉพาะคอนเทนต์ End Game ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง PVE รวมไปถึง PVP นะครับ อีกทั้งสงคราม guild เนี่ย บอกเลยว่า Artifact เนี่ยส่งผลมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำ Artifact ให้กับเพื่อนๆนะว่า Artifact อันไหนเนี่ยเพื่อนๆควรจะสุ่มขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเซตเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายกิจกรรมนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกการ์ด Artifact ที่เราต้องการได้เพื่อนๆ โดยการที่มันมาให้เลือกเนี่ยมันก็จะเป็นเซตเก่าๆนะครับที่ทางเกมเนี่ยเคยแจกไปแล้ว ซึ่งใครที่เพิ่งมาเล่นทีหลังนะครับแล้วไม่ได้เก็บเซตเก่าๆทีมงานเขาก็เลยจัดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาให้นะ แล้วประเด็นคือปัจจุบันเนี่ย เซต Artifact เนี่ยเยอะมากเพื่อนๆ มี 50 กว่าเซตนะครับสำหรับกิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรม Wish List นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกการ์ดที่ต้องการได้เลยเพื่อนๆ เลือกได้สูงสุดครั้งหนึ่งเนี่ยคือ 3 ใบนะ แต่มันก็ไม่ใช่โอกาสออก 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมลองเลือกใส่ไปก่อนนะครับ สมมติผมใส่เป็น 3 ใบนี้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ <laughs> มันต้องกดใหม่นะ โอเค ใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถมาเช็ค rate ได้ครับ ว่าการที่เราใส่ไปเนี่ยโอกาสออกมันเท่าไหร่นะ ผมใส่เป็นเซตฉลองวันโกหก 2022 นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสออกเป็นใบละ 8.5% เพื่อนๆ ประมาณ 8.5% นะ รวมแล้ว 3 ใบก็ประมาณ 25% กว่าๆนะครับ นั่นหมายความว่าการสุ่มแต่ละทีเพื่อนๆมีโอกาสออกการที่เพื่อนๆเลือกเนี่ย 25% เท่านั้นนะครับ หรือว่า 1 ใน 4 แล้วประเด็นคือมันต้องสุ่ม 1 ใน 3 จากที่เพื่อนๆเลือกตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ดวงไม่ดีเพื่อนๆก็อาจจะต้องใช้ไอ้หินผลึกแห่งกาลเวลาอันนี้เนี่ยเยอะหน่อยนะครับ กว่าที่จะได้เซตที่ต้องการนะ แล้วก็ในส่วนของผลึกแห่งกาลเวลานะครับ ได้จากไหนบ้าง ก็สามารถมาเช็คที่ช่องทางตรงนี้ได้เลยเพื่อนๆ นี่เลยครับสำหรับช่องทางเนี่ยอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเหรียญ ร้านค้าเหรียญเนี่ยเพื่อนๆต้องมากดทุกวันด้วยนะ นี่ครับ มันจะใช้เหรียญทองนะครับเดี๋ยวผมใส่ไป2เหรียญ เนี่ยแลกได้ 1 อันนะ เพราะมันจะ fix ไว้นะครับ เพื่อนๆจะต้องมาแลกทั้งหมด 5 วัน จึงจะสามารถแลกได้ครบนะครับ ส่วนช่องทางอื่นนะครับ ก็จะมีจากศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรม ศูนย์แลกเปลี่ยนปาร์ตี้ในสวน แล้วก็หอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะครับจำนวนทั้งหมดที่เพื่อนๆจะได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปทำกิจกรรมทุกอย่างครบหมดแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณ 40 อันเพื่อนๆ ใครที่การ์ด artifact ไม่ครบ ผมบอกเลยเพื่อนๆอย่าสุ่มเล่นนะ ควรจะเลือกการ์ดที่ต้องการก่อนนะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับระบบเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Artifact ดีกว่า ว่า Artifact อันไหนเนี่ยที่เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้บ้างนะครับสำหรับเซตแรกสุดที่ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มค่า เพราะเซตนี้ใช้ในคอนเทนต์บอส PVE บ่อยมากนะครับ จะเป็นเซตหมายเลข 40 ครับ ท้องฟ้าทะเลฤดูร้อนนะครับ ความสามารถเซตมันจะเพิ่มพลังโจมตีอัศวินพวกพ้องทั้งหมด 3%ต่อพวกพ้องที่กำหนดในสนามรบ 1 คนนะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยจะเป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าไม่ระบุนะ จะเห็นได้ว่าเซตนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ถึง 2 เผ่าพันธุ์เลยเพื่อนๆ ทั้งมนุษย์แล้วก็ไม่ระบุ ใครที่ชอบโหมดบอส PVE ผมว่าเซตนี้แลกไว้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แล้วก็เซตต่อมาเซตที่กำลังน่าจะปังในช่วงนี้เพื่อนๆ เพราะช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มมีโอกาสมาใช้เยอะนะ รวมไปถึงตัวละครที่น่าจะออกมาต่อจากนี้ มันก็น่าจะเป็นพวกตัวละครเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเซตที่ผมอยากให้เพื่อนๆแลกเก็บไว้ด้วยเหมือนกันนะ ก็จะเป็นเซตหมายเลข 50 ครับ ฉลองครบ 4.5 ปี 7 บาทนะครับสำหรับความสามารถเซตนี้นะครับ หากพวกพ้องอัตลักษณ์เทพที่เข้าร่วมต่อสู้รอดชีวิตนะครับ จะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง 5%แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูอีก 10%ครับ ช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานบ่อยไม่แพ้เซตว่ายน้ำเมื่อกี้เลยเพื่อนๆ แล้วประเด็นคือใช้งานง่ายมากนะ ขอเพียงแค่ในทีมเนี่ยมีอัตลักษณ์เทพเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นเพื่อนๆจะใส่เป็นเผ่าพันธุ์อะไร อัตลักษณ์อะไรก็ได้นะ ความสามารถของมันก็ยังแสดงผลอยู่ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีพวกตัวละครแร็กนาร็อกเยอะๆเนี่ย ผมก็แนะนำให้แลกเซตนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเซตที่เพิ่งจบไปหมาดๆนะ ก็จะเป็นเซตฉลอง Grand Festival 5.5 ปี Grand Cross นะครับ ความสามารถของมันสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องได้ 5%ซึ่งความสามารถท่อนแรกเนี่ยเพื่อนๆ มันเอาไปใช้ได้กับทุก comp เลยนะ คือมันไม่มีเงื่อนไขเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆใช้เซตนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็จะได้ stat พื้นฐานมา 5%นะครับ แต่หากอัศวินพวกพ้อง ที่เป็นอัตลักษณ์จตุอาชาแห่งวิบัตินะครับ สร้าง damage แก่ศัตรูจากการใช้ skill นะครับ มันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีอัศวินพวกพ้องได้ 2%สามารถ stack ได้อีก 3 ครั้งนะครับ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 6%เลยนะ ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเซตนี้นะครับ เพราะตอนนี้เนื้อเรื่องหลักมันมาถึงยุคจตุอาชาแห่งวิบัติแล้วเพื่อนๆ ตู้ระหว่างทางที่ไม่ใช่ Fest เนี่ยผมเชื่อว่าต่อจากนี้นะครับตัวละครจตุอาชาแห่งวิบัติ มันก็จะออกมาอีกเรื่อยๆ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีเซตนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าแลกไว้ก็ดีนะ ก็สำหรับ 3 เซตนี้จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเซตที่เหลือนะครับที่น่าสนใจถ้าเกิดใครที่มี 3 เซตที่ว่าแล้วเนี่ยมีเซตไหนอีกบ้างนะครับที่ควรแลกเก็บไว้นะ ผมขอไล่ไปจากเซตใหม่สุดก่อนละกัน ก็จะเป็นเซตหมายเลข 49 ครับสำหรับใครที่เล่นเผ่านางฟ้านะครับเซตนี้เนี่ยบอกเลยน่าสนใจมาก มันจะช่วยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าได้ 5%หากอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าติด effect buff นะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูอีก 5%ด้วยครับ ต่อมาเซต 46 ครับสำหรับใครที่ เล่นทีมภูตนะครับเซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าเก็บไว้นะครับหากอัศวินพวกพ้องเผ่าภูตที่เข้าร่วมต่อสู้รอดชีวิตจะเพิ่มพลังโจมตีอัศวินพวกพ้องได้ 5% แล้วก็จะเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้อง 2% ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวศัตรู1อันจำกัด 6 ครั้งหรือว่าสูงสุดนะครับจะเพิ่มได้ถึง 12% เลยนะในส่วนของ stat พื้นฐานนะครับต่อมาเซตหมายเลข 41 นะครับสำหรับใครที่เป็น main แก๊ง7บาปนะครับเซตนี้เนี่ยก็ควรจะมีติดไว้นะความสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์7บาป 5% แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่สร้าง 10% เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ buff นะครับอันนี้เอฟเฟกต์ buff นะไม่ใช่ debuff นะส่วนเซตหมายเลข 38 ใครที่เล่นสงคราม guild เซตนี้เนี่ยควรจะแลกเก็บไว้นะครับเพราะตอนนี้แก๊ง Shadow เนี่ยเดือดมากนะความสามารถของมันจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ได้ 7% นะครับและลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีเดี่ยวอีก 10% ครับถัดมาเซต36นะครับสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตของนางฟ้าอีกเซตหนึ่งเพื่อนๆสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้องทั้งหมด 3% ต่ออัศวินเผ่านางฟ้าที่เข้าร่วมต่อสู้ในสนามรบ1คนนะครับสามารถ stack ได้สูงสุด3ครั้งหรือสูงสุดจะเพิ่มได้ถึง 9% ในส่วนของ stat พื้นฐานนะส่วนใครที่เป็น main ไม่ระบุแล้วชอบเล่นสายถึกเนี่ยเซตนี้เป็นอีกหนึ่งเซตที่สามารถใช้ได้นะหมายเลข31ครับเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องไม่ระบุเผ่าพันธุ์ 5% นะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 10% เมื่อติดเอฟเฟกต์ debuff นะครับซึ่งบอกเลยว่าเงื่อนไขนี้ง่ายมากเพราะปัจจุบันแต่ละทีมเนี่ยมันแปะ debuff แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วนะแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซตหมายเลข27ครับ Summer สุดพิเศษเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตพิเศษนะโอกาสได้ใช้เนี่ยไม่เยอะแต่สามารถเอามาเล่นทีมถึกแนวๆได้นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมใช้บ่อยมากนะสามารถเพิ่มอัตราทนทานของพวกพ้องได้ 20% ครับแค่นั้นเลยนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับเซตแนะนำเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะสุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะแลกเซตไหนมาก่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องตัดสินใจแล้วนะครับถ้ามันมีเซตไหนที่เพื่อนๆแลกไปแล้วได้ใช้เลยเนี่ยเอาเซตนั้นก่อนก็ดีดีกว่าไปแลกเก็บไว้นะเพราะกิจกรรมนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ rerun นานๆทีนะครับแต่มันก็ rerun อยู่เพื่อนๆปีหนึ่งรู้สึกว่ามันจะมีประมาณ 2-3 ครั้งมั้งสำหรับกิจกรรม wishlist อันนี้นะแล้วก็จาก live stream ล่าสุดคุณโดราจังเนี่ยเขาก็มียิงเสียงสวรรค์ไปด้วยนะครับว่าแบบกิจกรรม Artifact Wishlist เนี่ยอยากให้มันเลือกเอาได้เลยไม่ต้องสุ่มนะครับแล้วเสียงสวรรค์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปคุยดูนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะมีวิธีแจกที่ดีกว่าการสุ่มแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้ดวงกันไปก่อนนะอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่เก็บเซต Artifact มาครบอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยก็คือเลือกการ์ดที่เป็นระดับ UR ครับเพราะเวลาที่เราได้การ์ดซ้ำมันจะเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรด Artifact นะครับแล้วบอกเลยว่าระดับ UR เนี่ยมันเพิ่ม EXP ได้แบบเยอะมากๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมเปิดนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวลองดูนะครับ4ครั้งจะได้หรือเปล่าโอเคอันนี้เกลือนะครับโอเคได้แล้ว <laughs> อันนี้ดวงดีอยู่นะแต่เอาจริงดวงดีแบบนี้นี่ ไม่ค่อยอยากได้ให้มาอยู่กับกิจกรรมแบบนี้เลยขอไปอยู่กับ Gacha ได้ไหม พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ พอได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกการ์ดใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คกันด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายขอเตือนเพื่อนๆหน่อยเผื่อใครที่ลืมนะครับ ทุกวันที่เพื่อนๆ login เกมเข้ามาเนี่ย อย่าลืมมาคุยกับ merlin ในสวนด้วยนะ วิธีเข้าเนี่ยเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับ กดมาที่แบนเนอร์ซ้ายบน เดินเข้ามานิดเดียวนะครับ ก็จะเจอ merlin นะ มาลุ้นการ์ดได้นะครับ สุ่ม Gacha ฟรี บอกเลยว่าใครที่ไม่ได้สุ่มเนี่ยคือพลาดมากนะ เพราะอันนี้เนี่ยมัน reset ทุกวันนะครับ โอเคเรียบร้อยเกลือนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら。